อบเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบราวนี่นะคะ หน้าฟิล์มสวยมากค่ะ เดี๋ยวส้มจะมาแพ็คบราวนี่นะคะ ด้วยถุงซีลค่ะ เพื่อที่ให้ขนมของเรานะคะ ป้องกันฝุ่น ป้องกันลมเข้า ป้องกันมดนะคะ เครื่องซีลแบบมินิตัวเล็กแต่ใช้งานดีค่ะ ร้อนเร็วค่ะ นี่เลย เปิดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เทคนิคการซีลนะคะ ก็คือเราจะใส่ตัวที่เราจะซีลทั้งหมดนะคะ ในคราวเดียวกันนะคะ เราจะไม่ใส่แล้วก็ซีลใส่ซีลนะคะ ใส่ให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับถุงให้แนบสนิทกันแบบนี้ค่ะ ชึบเดียวนะคะ ไม่ต้องแช่นะคะ ไม่แช่นานนะคะ ชึบเดียวค่ะ ชึบ ให้ดูใกล้ๆ